ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดี ที่สุด ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอย
สวัสดีค่ะ ผู้มีบุญทุกท่าน เจี๊ยบขอเป็นตัวแทนของศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง เนื่องด้วยวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ทางศูนย์วิปัสสนาท่าช้างได้มีโอกาสทำบุญทอดกฐิน เพื่อบูรณะในการเปลี่ยนหลังคาอาคารปฏิบัติธรรม และวันนี้บุญของท่านทั้งหลายได้สำลิดผลแล้วค่ะ ทางศูนย์ได้หลังคาที่ร่มเย็น ทำให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสร่มเย็นเป็นสุข ในขณะที่ปฏิบัติธรรม ขออนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ